สวัสดีวันสงกรานต์นะจ๊ะ ต้อนรับวันสงกรานต์ด้วยธีมชุดไทยของหน่อย วันนี้ก็มีอยากออกหน้ากล้อง รู้สึกอยากออกหน้ากล้องขึ้นมา เพราะว่ารู้สึกมันสดชื่นกับบรรยากาศที่เราได้แต่งตัวใส่ชุด ก็รู้สึกก็เลยอยากมาทักทายเพื่อนๆว่า การที่หน่อยทำสวนผักบนดาดฟ้าเนี่ย ไม่มีคนในครอบครัวเห็นเหมือนที่หน่อยเห็นในการที่จะมาสร้างอาหารปลอดภัย แต่ว่าด้วยความที่หน่อยเนี่ย อยากเดินตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านได้สอนไว้หน่อยมีความคิดส่วนตัวว่าถ้าคนระดับในหลวงระดับบนสุดของประเทศ บอกเราเนี่ย เราควรจะฟังหน่อยไหมว่าสิ่งที่ท่านให้แง่คิดแล้วท่านเป็นคนที่พิเศษมากๆเนี่ยบอกเตือนประชาชนเนี่ยหน่อยเป็นคนหนึ่งที่ได้ฟังเสียงนั้นแล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรจนถึงวันเวลาที่เหมาะสมกับความรู้ของตัวเองแล้วก็ได้ศึกษาตอนแรกเนี่ยได้ไปอบรมที่มาบเอื้องได้ไปเจอพี่โจนกับอาจารย์ยักษ์ก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งทำให้หน่อยเห็นภาพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอก เพราะว่ามีคนที่ทำงานกับในหลวงอย่างอาจารย์ยักษ์เนี่ยทำงานกับในหลวงมานาน แล้วอาจารย์ยักษ์ก็ได้เล่าการได้ติดตามในหลวงไปในหลายๆที่ในหลวงพูดอะไรมักจะเกิดขึ้นจริงในหลวงบอกอะไรมักจะเป็นจริงตามนั้น จากการที่อาจารย์ยักษ์ได้อยู่กับในหลวงมาสิบกว่าปีหน่อยก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราเดินตามศาสตร์ของในหลวงบันไดเก้าขั้นของท่านเนี่ยอย่างน้อยความมั่นคงในชีวิตของเราพื้นฐานชีวิตกินอยู่หลับนอนปัจจัยพื้นฐานหลักๆเนี่ยมันต้องเป็นอะไรที่ดีแน่นอนและสุขภาพของเราต้องดีแน่นอนเพราะหน่อยก็ตอนอายุประมาณสี่สิบแปดเนี่ยก็เริ่มได้มีการต้องกินยาบ้างแล้วนิดหน่อยแต่ว่าหน่อยก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้บอกเราในร่างกายบอกเราเตือนเราเนี่ยเราตอนนั้นเนี่ยก็ได้เริ่มปลูกต้นไม้บ้างแล้วนิดหน่อยตอนช่วงโควิดแต่ว่ายังยังไม่ได้แบบเก่งอะไรเลยเพราะไม่เคยปลูกต้นไม้เลยสักครั้งเดียวเลยนอกจากว่าตอนเด็กๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่ช่วยยายทำนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้มาสนใจในเรื่องตรงนี้มาสนใจแต่เรื่องการหาเงินให้ตัวเองมีอยู่มีกินยังไงแต่พอมาในจุดที่เราได้ฟังเสียงเตือนของร่างกายได้ศึกษาดูคลิปต่างๆได้ไปอบรมได้ไปอบรมที่มาบเอื้อง สองครั้ง แต่ว่าเป็นครั้งที่มีงานประจำปีกับการที่ไปอบรมเข้าคอร์สเลย แล้วก็ไป อบรมที่ศูนย์ภูมิรักษ์อีกหนึ่งครั้ง เพราะว่าหน่อยจะทำสวนแบบเต็มรูปแบบในเนื้อที่สองงานที่จังหวัดนครนายกก็เลยเข้าไปในเครือข่ายศูนย์ภูมิรักษ์ เพราะว่าคิดว่าเราต้องมีเครือข่ายในการที่เราจะก้าวเดินในเส้นทางของในหลวงก็เลย เข้าไปที่ศูนย์ภูมิรักษ์ ก็ได้เริ่มมาทำแปลงทดลองของตัวเองอย่างจริงจังแบบใส่ใจมากๆก็ที่บนดาดฟ้าเพราะว่าการที่เราจะก้าวออกไปจากจุดที่เราอยู่ในเมืองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็ไม่มีคนในครอบครัวของหน่อย เห็นเหมือนหน่อยสักคนนี่เราเป็นคนเดียว ในบ้านหลังนี้ก็คือมีอยู่หก หก หกเจ็ดคนเนี่ย มีหน่อยเป็นคนที่เริ่มคนเดียว เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเรา ไม่มีทีม support แต่ หน่อยก็เลยใช้พื้นที่บนดาดฟ้าจากเราทำงานหาเงินได้ด้วยมาแบ่งเวลาช่วงเช้ามาสร้างอาหารปลอดภัยแล้วก็มาฝึกฝนตัวเองในเรื่องการทำอาหารเพราะหน่อยเนี่ย เคยพูดไปแล้วว่า ซื้อกับข้าวถุงตลอดแต่ตอนนี้เราก็เริ่มฝึกฝนตัวเองในในมิติต่างๆให้เรามีความเข้มแข็งในในใจตัวเองก่อนในการที่เราจะย้ายไปต่างจังหวัด ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หน่อยได้บ่มเพาะตัวเองในเรื่ององค์ความรู้ต่างๆแล้วก็ความมั่นใจในใจตัวเองที่มันเติบโตขึ้นจากโลกภายในที่ว่าโอ๊ยเราปลูกได้เราได้กินเราเราได้ย้ำเตือนสิ่งที่เราต้นไม้ได้บอกเราว่าเธอมาถูกทางเธอทำถูกถึงถึงไม่ได้ดีมากแต่ต้นไม้ก็เติบโตเราก็ได้เรียนรู้จากต้นไม้ตายบ้างเกิดบ้าง ได้กินผลบ้างไม่ได้กินไม่ได้กินบ้าง ผิดพลาดบ้างแต่เรายังคงทำต่อไปนี่ก็เป็นจุดที่ทำหน่อยในระยะสองปีทำหน่อยรู้สึกว่าหน่อยมั่นใจตัวเองมากขึ้นวันนี้คลิปนี้หน่อยก็คิดว่า ในในเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นช่วงเวลาดีๆที่หน่อยได้ทำคลิปนี้หน่อยก็ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้ถ้าเกิดใครที่อยากได้เริ่มเหมือนหน่อย ฝากกดติดตาม กดช่องของหน่อยด้วยเป็นกำลังใจให้กันในการเป็นกำลังใจให้ก้าวเดินในเส้นทางสาย บ้านหน่อยสวนหน่อย วันนี้หน่อยก็ จบคลิปเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ